Gayung.
ตี้กันด้วยนะครับทุกๆคนอืม ผมแบบรันทัวร์นาเมนต์ clan อยู่ใช่ไหม ไปเห็นกล่องอันนี้ครับ แบบให้ซื้อนะสิบวอครับสิบบาทอ่ะอืม ผมก็เลยรีบมาอัดคลิปเลยนะครับอืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะทุกคน เราไปดูกันเลยว่าจะเกลือไม่เกลือนะครับ อาจจะได้เหมือนชุดก็ได้ อ่ะ จัดเลยรออะไร เหนื่อย วิ่งมาที่แคสเกมเลยอ่ะอืม เร็วหน่อย ไอ้ชำระเงินสำเร็จ โอ้โหกล่องข้อความก็มาเลยเหรอครับ สำเร็จอย่าเพิ่งเปิด อ่า เดี๋ยว นี่ก่อน มาแพ็กเกจโอ้โห เปิดเลยตกลง กล่องนะสามร้อยเพชรอืมมา อันนี้ผมมีแล้วนะผมก็แบบเอาไปแลกอะไรก็ได้นะเปิดไปเลยห้า ผมไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้วเห็นไหม ลูกซองไฟ เปิดทีละหนึ่งจัดไปครับโอ้โหยี่สิบสี่ชั่วโมง สามวันนี่เวเน่ ยี่สิบสี่ชั่วโมง ขอทาวรได้ไหมโอ้สามวัน ครั้งสุดท้ายเอานิ้วโป้งตีนกดเลย ยี่สิบสี่ชั่วโมงอีเวนสกานี้แบบของฟรีไม่เอาเว้ย อืมเปิดไปเลย หุย ถาวรถาวรใช่ปะวะ ทุกคนถาวร เกินอันนี้ เอ เค มังกรนะครับกดไป ยี่สิบสี่ชั่วโมง เจ็ดวัน เจ็ดสามวัน เจ็ดวันอี โอ้ย เปิดไปเลย เพชรเหลือทำอะไรดีครับท่านผู้ชมมาดูเราได้อะไรกันนะครับที่ถาวรมั่งนะ น่าจะเป็น เอ็ม พี สี่สิบ นะครับนี่แปดวันนะครับสวมใส่แม่งเลยของฟรีทั้งนั้นสิบแปดวันโอ้โห เนี่ยผมมีแบบ ของฟรีทั้งนั้นอุ้ย อุ้ย damage สอง ตราการยิงเอา damage ดีกว่าแรงดีจวดจวดดี อืมของฟรีโอ้โหโอ้โห โอ้ของฟรีทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม เหลือสามร้อยเพชรเราจะซื้ออะไรดีครับ เพื่อให้คลิปมันยาวๆนะ อืม โอ้โห อยากจะซื้อจริงๆ แต่แม่งเพชรแม่ง ดูสิอะไรมาใหม่ ยางโอไหม กุชชี่เบล อะไรดีครับ ขอที่มันถูกๆแล้วไม่ได้ตัว จี เอ็ม มันก็แพงชิบหาย อ่ะ เมื่อกี้น้องผมมาเรียกนะครับ คือแบบคลิปนี้ก็แบบไม่เกลือนะครับ คือแบบได้สกินปืนถาวรหนึ่งอัน ก็เพชรที่ผมเท่าดูมาก็ยังไม่มีอะไรอยากจะซื้อนะครับผม เอาไว้ทำคลิปต่อไปก็แล้วกันเนาะ อืม ช่วงนี้แบบของฟรีมาต้องจัดหน่อยเนาะ ไม่ใช่ฟรีหรอกหมดไปแค่สิบบาท ก็ไม่ค่อยอะไรอยากได้เท่าไหร่นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับคลิปนี้ บ๊ายบาย
어렸을 때부터 원했어 난 빠른 자동차 Red Rari. 꿈을 향해.